หัวข้อบรรยายที่ 3 วิธีการวิเคราะห์ความอ่อนไหวและอัตราความเสี่ยงของโครงการ การวิเคราะห์ความอ่อนไหวของโครงการนะคะ ก็คือเดิมทีการวิเคราะห์ความคุ้มค่าของโครงการ เราจะประมาณการทุกอย่างนะคะเป็นค่าคงที่ เช่น ปัจจัยการผลิตนี้ เราซื้อมากิโลละเท่าไหร่ก็ราคานั้นละค่ะ ยาวตลอด เราเรียกว่า constant price เราจะขายนะฮะสินค้าที่เราผลิตมาได้กิโลละเท่าไหร่กิโลละเท่าไหร่ราคาเนี้ยเราก็จะอยู่อย่างเงี้ยนะคะไปตลอดอันนี้ก็เรียกว่า constant price ค่าลงทุนเท่าไหร่ก็นิ่งอยู่อย่างนั้นแต่ในความเป็นจริงทางธุรกิจ ตัวนี้เรายังอยู่บนหน้ากระดาษนะคะเรายังศึกษาอยู่ว่ามันเป็นไปได้ไหมเพราะฉะนั้นการลงทุนยังไม่เกิดขึ้นแต่ไม่แน่ว่าเมื่อถึงเวลาที่เราจะลงทุนจริงๆถ้ามันไม่ได้เป็นไปตามที่เราประมาณการไว้เกิดรวยไม่ห่วงนะคะ <laughs> ตัวที่เราห่วงการวิเคราะห์ความอ่อนไหวที่ห่วงคือห่วงวิกฤตห่วงวิกฤตเกรงว่าจะเจ๊งเจ๊งเพราะอะไรมีอยู่สองเรื่องหลักๆก็คือรายจ่ายที่คาดไว้มันไม่เป็นไปตามนั้นมันสูงกว่าที่คิดไว้อีกเรื่องหนึ่งก็คืออะไรรายได้ที่คาดไว้มันไม่เป็นไปตามนั้นมันวิกฤตมันอาจจะต่ำกว่าที่คาดไว้นี่คือความอ่อนไหว sensitivity เพราะฉะนั้นประเด็นที่อาจจะมีความอ่อนไหวคือไม่ใช่ค่าเดิมที่เราคาดว่าจะเป็นเช่นนั้นไม่ใช่โอเคเอาตัวแรกก่อนการเพิ่มขึ้นของรายจ่ายเป็นสิ่งที่น่ากลัวรายจ่ายเรามีตัวหลักๆที่น่าสนใจก็คือค่าลงทุนเราคิดว่าเราจะต้องลงทุน 500,000 แต่สมมุติว่าตอนนี้ค่าแรงงานเพิ่มค่าน้ำมันเชื้อเพลิงเพิ่มค่าเหล็กเพิ่มค่าลงทุนที่เราจะสร้างโรงเรือนระบบปิดสำหรับปลูกพืชในโรงเรือนที่คิดไว้ 500,000 สมมุติมันไม่ได้แล้วค่ะนี่แหละค่ะน่ากลัวค่ะเราจะไปหาเงินที่ไหนถ้าเราไม่รู้ล่วงหน้าไม่สามารถเตรียมตัวได้ทันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องประมาณการไว้ก่อนแล้วถ้ามันเพิ่มขึ้นแล้วยังฝืนจะลงทุนถามว่าค่าลงทุนที่สูงขึ้นอะแทนที่จะ 500,000 อยู่มัน 750,000 โครงการนี้ถามว่ามันยังเจ๋งคือคุ้มค่าในการลงทุน หรือจริงๆแล้วถ้าเป็น 750,000 โครงการนี้เจ๊ง คือไม่คุ้มค่าในการลงทุนแล้ว เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นรายการแรกคือเราจะดูค่าลงทุน แล้วก็อาจจะดูเรื่องของรายจ่ายที่เปลี่ยนไป แต่วิธีวิเคราะห์วิธีดู ก็คือเราจะดูแบบเปลี่ยนไปทั้งก้อนเลยไหม ต้นทุนคงที่ทั้งหมด เปลี่ยนไป 5% 10% 5% รอด 10% ไม่รอด หรือต้นทุนผันแปรทั้งหมดเปลี่ยนไป 5% 10% อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือดูทั้งก้อน หรือ จะดูเฉพาะรายการที่สำคัญสำคัญเท่านั้น สมมุติว่าในการผลิตต้นทุนในการผลิตเนี่ยรายการที่สำคัญของเราคือค่าปุ๋ยเคมี แล้วปุ๋ยเคมีมันเพิ่มขึ้น ราคาไม่เหมือนเดิมแล้ว แล้วต้นทุนค่าปุ๋ยเคมีมันเพิ่มขึ้นสมมุติ มันเพิ่มขึ้น 20% โอ้โห แต่รายจ่ายค่าปุ๋ยเคมีนี่หนักหนาอยู่นะ ในการผลิตของเรา แล้วมันเพิ่มอีก 20% เนี่ย ไหวไหม เราก็จะดูเฉพาะ รายการนี้รายการเดียวก็ได้ค่ะ เราจะวิเคราะห์ในเรื่องของการลดลงของรายได้ เพราะฉะนั้นความอ่อนไหวของรายได้เนี่ยมันเป็นวิกฤตตัวหนึ่งที่จะต้องดู แต่รายได้มาจากอะไร มาจากปริมาณผลผลิตที่ขายได้ คูณด้วยราคาขาย เอาละ ราคาขายมันลดลง คือตอนนี้ในตลาดของมันล้น มีของนำเข้าจากต่างประเทศเข้ามา เพราะฉะนั้นราคาสินค้าชนิดเนี้ยที่เราผลิตเนี่ยในบ้านเราเนี่ยก็เลยราคาร่วงถล่มทลาย ไหวไหม อยู่ได้ไหมนะคะ หรือปริมาณผลผลิตที่ขายปกติเคยขายได้ ปีละเท่าไหร่คะ5 ตัน แต่ปรากฏนี้ฝนถล่มฟ้าทลาย ปรากฏว่าเราขายได้ ของมันร่วงไปเยอะเลย เราขายได้แค่อะไรคะ ขายได้แค่3 ตันครึ่ง เนี่ยไม่คิดเลยว่าฝนจะถล่มอย่างนี้ โอเค นี่คืออะไร นี่คือสิ่งที่ไม่คาดหวังนะคะ นั่นคือ sensitivity analysis ดูด้าน รายจ่ายเพิ่มน่ากลัววิกฤต ดูด้านรายได้ลดวิกฤต เรื่องสุดท้าย อัตราความเสี่ยง แต่เครื่องมือ การทดสอบมูลค่าการเปลี่ยนไปเราจะใช้ได้กับเฉพาะโครงการระยะยาวนะคะ เพราะว่าเครื่องมือนี้ จะต้องมีการคำนึงถึงมูลค่าของเงินตามเวลา เพราะเกณฑ์ในการตัดสินคือณจุดที่ NPV เท่ากับ 0 หรือก็คือ BCR เท่ากับ 1 ณ จุดนี้ นะมูลค่าการเปลี่ยนไปนะคะ เท่ากับเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ย โครงการระยะสั้นก็คงใช้แค่การวิเคราะห์ความอ่อนไหวของโครงการเท่านั้น แต่โครงการระยะยาวใช้ได้ทั้ง 2 ประเด็นคือการวิเคราะห์ความอ่อนไหวและการวิเคราะห์อัตราความเสี่ยงของโครงการ การใช้ switching value test มองได้ 2 ด้านค่ะ อาจารย์ขอมองด้านแรกก่อนก็คือการทดสอบมูลค่าการเปลี่ยนไปของรายจ่าย เพราะฉะนั้นเราจะดูนะคะ ค่าตัวนี้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ สูตรในการคำนวณ switching value test ของ cost เราก็จะใช้ NPV ตัวนี้เป็นตั้งหลักเลยนะคะ เป็นตัวเศษ เป็นตัวตั้งหลัก หารด้วยเราดูรายจ่าย เราก็จะหารด้วยมูลค่าปัจจุบันของรายจ่าย นั่นก็คือ present value ของ cost ทำเป็นเปอร์เซ็นต์ แต่ในกรณีของการดูรายได้ ก็เปลี่ยนตัวหารค่ะ ตัวตั้งคือตัวเศษ ยังเป็น net present value ก็คือ มูลค่าปัจจุบันสุทธิ แต่ตัวหารเนี่ย present value ของ benefit ก็คือมูลค่าปัจจุบันของรายได้ นะ คำตอบเวลาหาเราจะหาเป็นเปอร์เซ็นต์ โอเค คำนวณและ กดเครื่องคิดเลขได้คำตอบมาแล้ว ที่สำคัญก็คือ ค่าที่คำนวณได้ สะท้อน การตัดสินใจของเราว่า โครงการนี้ควรหรือไม่ควรลงทุน เพราะฉะนั้นความคาดหวังของ switching value test ก็คือค่าที่คำนวณได้เราอยากได้ค่าที่สูงนะคะ เพราะค่าที่สูง จะหมายถึงโครงการนี้มีความเสี่ยงอยู่ในระดับต่ำ ถ้าอย่างนั้นเป็นโครงการที่น่าสนใจลงทุน ในทางตรงกันข้าม ถ้าค่าที่คำนวณได้ มีค่าต่ำ แสดงว่าความเสี่ยงสูงมาก อย่านะคะ โครงการประเภทนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เป็นหน้าใหม่ หรือผู้ที่ลงทุนโครงการประสบการณ์ชีวิต เอาเงินมาลงครั้งแรก อะไรที่เสี่ยงเสี่ยงเสี่ยงมาก พิจารณาด้วยว่าท่านรับไหวไหม ถ้าไม่ไหวก็ไม่ควรจะลงทุน นี่คือเครื่องมือตัวนี้ คือการทดสอบมูลค่าการเปลี่ยนไป Switching Value Test ทบทวนขอให้นักศึกษาทบทวนในเอกสารด้วยนะคะ รายละเอียดและตัวอย่างการคำนวณ อยู่ในเล่มเอกสารทั้งหมดค่ะ